Love Me Love My Voice เรื่องราวความรักที่จะทำให้คุณละลายค่ะ ระหว่างนักพากย์เสียงคนดังกับนักร้องเพลงสไตล์โบราณที่แสนอบอุ่นและชวนหิวด้วยสารพัดเมนู บทนำกะเพราหมูและไก่ตุ๋นพริกไทยดำ ฉันอยู่บนรถเมล์กู้เซิงที่สวมหูฟังคุยกับเพื่อนร่วมห้องในห้องแชท YY รอฉันกลับหอก่อนค่อยคุยกันต่อได้ไหม เวลา6 โมงเช้ารถเมล์เที่ยวแรกที่ว่างเปล่า ท้องฟ้าภายนอกยังคงมืดสนิท ผู้ดูแลเว็บไซต์ตัวเล็กคนหนึ่งกำลังไล่ตามหาเธอ นักร้องไร้เสียงชื่อดังตัวเล็กคนหนึ่งเพื่อให้มาร้องเพลงฉลองครบรอบการเปิดเว็บไซต์ เธอขี้เกียจพิมพ์ก็เลยดึงกู้เซิงเข้าห้องแชท YY เพื่อนร่วมหอของเธอมีนิสัยใจร้อนและต้องการพูดในสิ่งที่เธออยากพูดให้ได้ เธอจึงหยุดกู้เซิงด้วยท่าทีนิ่งๆ เอนหลังพิงเบาะแถวหลังสุด สองคนที่คุยธุระกันเรียบร้อยจึงเริ่มคุยกันเรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนตัวของสาวโสดขี้เบื่อนั้นเป็นได้ตั้งแต่เรื่องนินทาชาวบ้านไปจนถึงเท้าเป่าและสุดท้ายก็จบลงที่เรื่องอาหาร เมื่อวานฉันกินหม้อไฟมาแหละ อร่อยมากเลย กู้เซิงซึ่งนึกถึงมื้อเย็นสุดอลังการขึ้นมาได้ หม้อไฟอะไร เกิ้งเสี่ยวซินถาม ไหตีเหลาหรืออี้โชแกะน้อยอ้วนเหรอ ซุปกระเพาะหมูกับไก่น่ะ กู้เซิงหรี่ตาขณะที่นึกถึงรสชาติอาหาร เอาชัวร์ๆกระเพาะหมูกับไก่พริกไทย หม้อไฟซุปแดงข้าว ข้างสีข้าวเป็นซุปธรรมดา ข้างสีแดงเป็นซุปเลือดหมูใส่เต้าหู้แบบไต้หวัน เธอรู้ไหมว่าเลือดหมูกับเต้าหู้ที่ต้มในซุปแดงเผ็ดๆเนี่ยมันอร่อยเด็ดไปเลย กู้เซิงเป็นคนชอบกิน เวลาเธอพูดถึงอาหารอร่อยๆ เสียงเธอนั้นก็จะอบอุ่นอ่อนโยนเป็นอย่างยิ่ง อ่อนโยนกว่าตอนที่เธอร้องเพลงโคเวอร์สไตล์โบราณพวกนั้นเสียอีก มีคนสองสามคนนั่งอยู่บนรถเมล์ทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเช้า และตอนนี้กระเพาะของพวกเขาก็ร้องโครกๆด้วยความหิวเสียแล้ว การที่ฟังสาวน้อยคนหนึ่งอธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับหม้อไฟร้อนๆเป็นการทรมานอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะเมื่อเสียงของสาวน้อยคนนี้ออกจะเมินเฉยนิดๆและแหบหน่อยๆทำเอาน้ำลายไหลยิ่งขึ้น เซิงเซิงเธอกำลังแก้แค้นสังคมอยู่หรอ หรือเธอกำลังแก้แค้นฉันเนี่ย เกิ้งเสี่ยวซินนอนกลิ้งอยู่บนเตียงอย่างหิวโซพูดด้วยเสียงสั่นระริก ครั้งแรกเลยนะที่ฉันรู้ว่ากระเพาะหมูตุ๋นกับไก่จะอร่อยแบบนี้ ต้มจนกว่าจะได้น้ำซุปสีขาวราวกับน้ำนม มีกลิ่นสมุนไพรกับพริกไทย สหายเกิ้งจ๋าฉันต้องพาเธอไปชิมสักครั้ง สีหน้าของเกิ้งเสี่ยวซินที่ถูกบีบให้โยนผ้าขาวยอมแพ้ต้องตลกมากแน่ๆ กู้เซิงเล็มข้าวปั้นทีละคำพลางจินตนาการถึงเพื่อนที่กลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียง ต่อสู้กับตัวเองว่าจะลุกจากเตียงเพื่อไปเข้าคิวกินข้าวเช้าเป็นคนแรกดีไหม เธอรู้สึกว่าโลกนี้ช่างแสนวิเศษ ความขุ่นเคืองที่โดนลากเข้าห้องแชทวายเพื่อคุยเรื่องร้องเพลงฉลองครบรอบบ้าบอละลายหายไปราวกับควัน กู้เซิงฉันเกลียดเธอ เสียงเกิ้งเสี่ยวซินเจือสะอื้น เธอหัวเราะเป็นการตอบกัดข้าวปั้นพลางพูดแบบอาหารเต็มปาก มันอร่อยจริงๆนะ เสียงเกิ้งเสี่ยวซินเงียบกริบ เธอคิดว่าน่าจะพอได้แล้ว ปล่อยมันไปก่อนที่เธอจะโดนเพื่อนฆ่าตอนมหาวิทยาลัย ก่อนที่เธอจะบอกว่าเธอกำลังจะออกจากห้องวายวายนั่นเอง เสียงใสที่ติดเสียงหัวเราะก็พูดขึ้นปุบปับ นั่นคืออาหารฮากาชื่อดังจากกวางตง ถ้าเธอมีเวลาจะทำทานที่บ้านก็ไม่ยากนัก เป็นเสียงผู้ชายคนนึง เป็นเสียงของผู้ชายที่สาวๆได้ยินก็ต้องยอมศิโรราบแต่โดยดี ที่สำคัญที่สุด กู้เซิงรู้จักเสียงนั้นดี เซียงชิงจือ ศิลปินเอกของกลุ่มนักแสดงเสียงหวันเหมย เซียงชิงจือ กู้เซิงตะลึงจนพูดไม่ออกได้แต่จ้องรายชื่อคนออนไลน์ในห้อง มีเพียงสามคน เซิงเซิงม่าน เกิ่งเซียวซิน และเซียงชิงจือ ถ้าเธอดูไม่ผิดนั่นคือเซียงชิงจือ เขาคือเซียงชิงจือจริงๆ เสียงที่วิเศษที่สุดในหมู่นักแสดงเสียงเชิงพาณิชย์ โด่งดังมาหลายปีแต่ไม่มีใครเดาอายุเจ้าของเสียงได้ การพูดคุยของแฟนคลับของเขานั้นมักจะเกี่ยวกับวิดีโอโปรโมตเกมออนไลน์ ละครทีวีโบราณที่ระบุว่าอยากให้เขาบันทึกเสียงตัวเอก และยังมีโฆษณาต่างๆที่อยากดึงเขาไปร่วมงานด้วยจำนวนมากมายตลอดทั้งปี แต่นี่เป็นห้องแชทวายวายส่วนตัวของกู้เซิง เธอเองก็ไม่รู้ว่าคนนี้ที่การปรากฏตัวของเขาทำให้เหล่าคนรักเสียงบ้าคลั่งเข้ามาทำอะไรในห้องตั้งแต่ย่ำรุ่งแบบนี้สักพักแล้วไม่งั้นเขาจะรู้ได้ไงว่าเธอกำลังคุยเรื่องหม้อไฟกระเพาะหมูตุ๋นกับไก่อยู่ โชคร้ายจริงๆที่รถเมล์ขับเข้าอุโมงค์ทำให้เน็ตกระตุกจนไม่สามารถใช้งานโหมดเสียงได้ เธอไม่ได้แม้จะทักทายเขา ที่น่าหงุดหงิดก็คือเกิ้งเสี่ยวซินก็ไม่พูดอะไรเหมือนกันเหมือนกับทิ้งเขาให้พูดอยู่คนเดียว ไม่ยากเลยแค่ต้องใช้เวลาหน่อยเท่านั้น อ้อการทำความสะอาดกระเพาะหมูอาจจะวุ่นวายไปสักนิด เสียงเชิงสิงจือเหมือนกับเพิ่งตื่นนอน เสียงที่เหมือนกับยึดครองจอทีวีราวกับอยู่ในละครนี่คือเสียงเช่นนั้น กู้เซิงรู้สึกเหมือนเขาที่บังเอิญได้ยินและเข้ามาร่วมสนทนาและเริ่มพูดคุยไปเรื่อยๆโดยไม่สนใจว่ามีคนกำลังฟังอยู่หรือไม่ พยายามเตรียมส่วนประกอบให้พร้อมสรรพเพราะพวกมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก ผมจำได้ว่ามันใส่อินทผลัมแดง โสม เก้ากี้ โปยเกี๊ยะ ใบกระวาน และอบเชย นอกจากนี้ก็เป็นเครื่องปรุงที่น่าจะมีติดบ้านกันอยู่แล้ว เกลือและน้ำซุปไก่ อ้อ แล้วก็อย่าลืมสำหรับทำอาหารแล้วก็ขิงด้วย เซียงสิงจือพูดถึงขั้นตอนการทำว่าไก่ควรจะนำไปยัดใส่กระเพาะหมูกับปิดด้วยไม้จิ้มฟันก่อนตุ๋นช้าๆด้วยไฟอ่อน แต่ด้วยสัญญาณห่วยๆเสียงของเขาจึงตะกุกตะกักหายไปเป็นช่วงๆ เธอตั้งใจฟังกู้เซิงเคยฟังผลงานเก่าๆของเขาและเขาก็ชอบงานแนวโบราณเหมือนกับเธอ การเปล่งเสียงสไตล์โบราณของเขานั้นมีเสน่ห์อย่างยิ่งแต่เห็นได้ชัดว่านี่เป็นเสียงธรรมชาติของเขา นี่คือเสน่ห์ของเสียงที่เฉพาะคนรักเสียงนั้นจึงจะเข้าใจ หลังจากรถเมล์ขับออกจากอุโมงค์ ชื่อเซียงซึงจือก็หายไปทันที น่าจะเป็นเพราะว่าไม่มีการตอบโต้ใดๆเป็นเวลานาน เขาจึงออกจากห้องไป แต่เกิ้งเสี่ยวซินที่ออกจากห้องไปเฉยๆกลับโทรหาเธอ เมื่อกี้มีคุณป้ามาตรวจความสะอาดหอพักน่ะ ฉันลืมบอกไป พูดต่อสิเรื่องซุปกระเพาะหมูกับไก่อะไรนั่นน่ะ กู้เซิงไม่อยากจะเชื่อว่าเสียงที่เธอได้ยินเมื่อกี้ในวายวายเป็นของจริง เกิ้งเสี่ยวซิน อย่าบอกนะว่าเธอไม่ได้ยินเสียงเซียงชึ่งจือพูดเลย เซียงชึ่งจือเหรอ อะไรนะ ก็คนดังในวงการนักแสดงเสียงมืออาชีพ เซียงชึ่งจือ ศิลปินเอกของหวันเหมยกรุ๊ป ออกเสียงแปลกๆแฮะ เกิงเสี่ยวซินพูด นักพากย์แล้วก็นักร้องโคเวอร์อย่างพวกเธอเนี่ยมีแต่ชื่อแปลกๆประหลาดกันทั้งนั้น จนจำไม่ได้สักคน แต่พูดถึงหวันเหมยกรุ๊ปแล้วฉันคิดว่าเจ้าของเว็บเชิญพวกเขามาฉลองวันครบรอบเว็บไซต์นะ พวกเราจะเปิดห้องวายด้วย แล้วก็ตั้งใจเชิญกรุ๊ปนักพากย์มาฉลอง ส่งชื่อเข้ามาสิ เดี๋ยวฉันจะเช็คให้ว่าเขาจะมาไหม เขาไม่น่าจะมาหรอก ตอนนี้ส่วนใหญ่เขารับแค่งานเชิงพาณิชย์ เขาไม่ค่อยทำงานที่ไม่มีผลตอบแทนน่ะ นักพากย์คนนี้เป็นศิลปินต้นแบบที่ปลีกวิเวกไปจากวงการนานแล้ว เมื่อกี้ต้องเป็นเรื่องบังเอิญแปลกๆแน่ๆ เธอไม่ได้บอกหรอว่าซามะคนนี้คือศิลปินชั้นแนวหน้าของกลุ่มนั้นน่ะ เกิ้งเสี่ยวซินหัวเราะคิกๆ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าพวกเราจะชวนเขามาไม่ได้ กู้เซิงเองก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะเชิญเขาคนนี้มาได้สำเร็จ แต่ในใจลึกๆก็แอบหวังไม่ได้ เธอส่งชื่อไปให้ เซียงชึ่งจือ คำแรกอ่านว่าเซียง เป็นชื่อสี จำไว้นะ จะได้ไม่ทำขายหน้า